สวัสดีครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เห็นจะมาหลายวันแล้วนะนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ลองนะเดี๋ยวลองเลยดีกว่านะครับ โรตีข้าวโพดอบชีสมา แหมสีสันสดใส น่าลองครับ เดี๋ยวจัดเลยดีกว่า ได้มาแล้วครับผม โรตีข้าวโพดอบชีสโอ้โหเมนูเหนียวหนืดนะครับผม ไม่รู้ว่ารสชาติเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ บอกชีสเต็มๆคำสีน่ากินครับ ฉีกเลยครับผม ค่อยสไลด์ออกมาโอ้โหนะครับ แป้งดูนุ่มเนียนดีนะครับผม นี่ครับดูกันชัดๆอุ้ยหอมชีสกลิ่นข้าวโพดอ่อนๆ สไลด์โอ้โหชิ้นใหญ่นะครับ ข้าวโพดอบชีสจัดไป ชีสเต็มๆ อร่อยครับ ถ้าได้ทานร้อนๆชีสจะยิ่งเยิ้มกว่านี้นะครับจะยิ่งออกจะเย็นแล้ว แต่รสชาติยังดีอยู่เลยนะครับ แป้งนุ่ม ดีอ่ะ หอมชีสกับข้าวโพดเข้ากันมากครับ เป็นเมนูกินเล่นที่โอเคครับโอเคตัวนี้ รสชาติเบาๆไม่ได้แรงครับแต่ชีสนี่เต็มๆเลย นุ่มๆเนียนๆ โอ้ แป้งไม่ได้แข็งครับแป้งนุ่ม คือดีมากครับ เป็นเมนูกินเล่นที่โอเคจริงครับ นี่นะครับดูเห็นไหมข้าวโพดนี่จนสุดอันเลยนะครับไม่ใช่ราดแค่ตรงกลางนะนะครับ กินง่าย กินง่ายจัดเลยนะครับ เอ่อ ก็มันเหมือนข้าวโพดคลุกเนยนะครับ นี่เป็นชีสด้วยนะครับมันเป็นแป้งโรตี ก็ได้อีกมิติหนึ่งนะครับผม ก็ได้เพิ่มซอสอะไรสักอย่างหนึ่งก็อาจจะอ่าอีกรสชาติหนึ่งอาจจะดีกว่านะครับตัดรสอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คนชอบนะครับ ของอร่อยหมดไวครับ นี่ครับโรตีข้าวโพดอบชีสนะครับไปตำกันได้นะครับทุกสาขาเจอกันครับผมไป